ก่อนอื่นค่ะ ใส่กระเทียม พริกไทย รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็จะตามด้วยหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง ยายใส่เป็นหมูสามชั้นเนาะค่ะ หมูสามชั้นนี่ค่ะพี่น้อง ยายใส่ลงไปเลย ขณะน้ำบ่ทันได้เดือดจัดเนาะค่ะ แต่ว่าจะมีฟองอากาศอยู่แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง หลังจากใส่ลงไปแล้วค่ะ รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยตามด้วยผักกาดเปรี้ยวนะคะ บ่ยุ่งยากค่ะพี่น้อง แต่เสียเวลาเคี่ยวแค่นั้นเนาะค่ะ สำหรับกระเทียมนะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่เด้อค่ะ ใส่แต่พริกไทยกับรากผักชีก็ได้ค่ะ แซ่บหอมค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากน้ำเดือดค่ะพี่น้อง ค่อยมาใส่อย่างอื่นต่อค่ะ จากน้ำเดือดค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อ 15 นาทีนะคะ แล้วก็เอาผักกาดเปรี้ยวลงไปค่ะ อุ้ย กระเด็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะพี่น้อง ทุกอย่างก็ต้องรวดรัดแล้วก็รวดเร็วนะคะ เดี๋ยวยายสิให้เบิ่งคร่าวๆ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาวลงไปเนาะค่ะพี่น้อง รสชาติของผักกาดเปรี้ยวมันจะมีความเค็มในตัวอยู่แล้ว แล้วก็เปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ เฮาสตัดด้วยความหวานจักนิดก็ได้สำหรับ